โอ้ยพี่ด้วไปแล้วแล้วไปแล้วแล้วตึ๊นตึ๊ดตน้วพี่ดาวไปแล้วไป้วโอ้ยเก็บเก็บเก็บหนุม่อเี่เียบเ็ดหมแหงบ่ได้ปกแหงบ่ได้ยัเข้าดินคอยเอาคอยเอานี่นี่สบายดีพี่น้องสบายดี วันนี้เอาเพ็ดปวกอย่างเลยแม่โทรมาว่าขอเพชรปวกเลยจะทันคนร่วงอย่างเป็นเก็บอลหรือปะยัดพูดเท่าฝนผ่านร้านจิ้มซือเกือบเกือบชิ้มือเกือบชิ้มือคือกันจะมาทานเพ็ดปวกทานที่ทานที่ทางมือหน่าเปิดเออทางไปฮะไปชวนไปบนเพ็ดนี่ก็เปลือนเปือกนะเลยพูดจิ้มซือเกือบชิ้มือ อย่าทัน h อย่าบทันไปเทาโอ้จูบแลนเอาแช่ยาฮ็ดปวกเอาเมื w ่อไหร่ เออ Xuân มุ้งตะปาใช่ไทยชวนพุคุคุงําปุคุปุอ๋อต้องกินปุนี่คือ không จู không

ตาบังไม่อู้อูกพี่ดากระโดดขล้วขันแล้วขันแล้วอู้หูเติร์ลเพี่ดาเติร์ลกระโดดกรี่ดากร่โดากระโดดกระโดดกระโดดกพี่ดดอู้หูกพี่ดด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 ารี่ดดกพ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 ี่ดากระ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 ดดกระ

เด็เข yeah, huh? mm ้าเย็นเพิ่งหรอป๊อปมีปูท้ายคิ้วมั้เหอ้าสจีมังโอ้ยบุเป็นดอกเตไงอันนั้นอันน้ใหญ่จัดอันนั้นที่ไม่เลี่ยม่นส่วน่วน่วี่ติดทนี่ตทองมีหรือไม่มีมีมันไม่มีผีทุกม่่่บาน่บ้านบ้านานบ้านบ้าานบานานนบ้านบน้าน บ้าพรบานเดียวบานจุบมีปากแห้งบ่ได้ปากแห้งบ่ได้อยากเข้าดิ้ินคอยเอาคอยเอานี่นี่อู้ใช้เพิ่งเขี้ย่

ยืนประจักรอเมริเลยนะเจ็บหัวปัวเมือยอะเล่นน้หมูได้ทากกันดี่ัวก็เลนป้าบัก็บครคร์ๆครอยบุ้ยมีดคอยบุ้ยมีดหวหวีขกัดงานกยหลอกจุ่มหลอกจุ่ม พูดูอยู่ในกองนี่ไหอ่ะแช่ไม่ไม่กออเป็นวง้นแนนดูเพชรพุ่นบุตตกหลังงายนิดหน่อยแหมก็ลืมปงเอนี่นั่นนี่ลืมแค่บมานี่จะไม่มิดนะนี่นี่ชรอ คุณห่เพื่นเอารจะบบเมื่อยเอมงวนอเฮ็ดผู้แต่ต้องางติว่ะ

เคยพอฮิตปลอกไล่เถือ่อนเ้ยแล้วมาพอปีนี่ mọi mất vậy người mọi người mọi người Nhìn thấy gì bỏ. ใช no? ja, mm ่กระต่ายจมูกด uh, okay. hmm? mm ีนี่นี่นหาเงยคือกันแต่หมูนึงจมูกเอยเล้วกนนี้มข้าวจุ๊บ่ปล่อยวะปล่อยวะอ้าวถือยังจัอ้าวถือถอืึรอห้าวงม่อีก นี่นี่นีู่บ้านนี่เฮ็นเฮ็ดเพาะนี่เฮ็นเฮ็นเฮ็ดบวกนี่ไ่ได้อีกโอ้หัาไหมูอบ่าเหรอพอยวะเฮ้พอยเราเพิ่งอยแล้วมูที่สองมูที่สองอู้ดีจุกพักดนีร เขาพอเลรอปุณเขาพอแน่หอีนี่พอสองสอก <c oughs> ใช่ใช่ใช่พออีกแล้วพออีกแล่าใช่โอ้ย

ข้าวบัวข้าบัน่ะถูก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 ้ยคณมกไี่ใชก่างห่จุ่มเอานบานจู่มนบานตายเลมีถไรบากดยี่ยเ้ยงปติอยู่กคุณไงเยอะเลยผมหมาวูอืเลี้ยงหมูอืมกลี้ยงหมูอืมอ่านแล้ก ได้คนหรือไงฉนไ่รูด้ยอย่าเอ้ยโลดปลาเปะหมดงองจะหนักใช่มีวะมันซาลาปติ้งเวล่โอ้โหเด็กเด็ก 卡布，卡、嗯嗯嗯嗯嗯、布，卡布，卡、嗯、布，卡、嗯、布。嗯嗯 เยาะเออบริลล่าเต็มเลเอะเออข่ะเหรอก็มันละก็อับุ่นฝันหลับก็ฝุ่นก็มันอึก็คือมัเอยโอ้โหเฮ้เหรอลองชืยมีติดฉนนอยช้นไม่าตะการคอยดึงหน่อยอ่อนก่อนโอ้ร มีจ่ไม่ิดกายะ่คิพมดอมาแล้วมาแล้วกุารอันนี้บ้ามีสัตจุ๊บจุ๊บ้าว๊บจุ๊บ อุ้ยมันกน่าสนานนี่อะลอกเอ้าเอ้าเอ้าข้าวโมงกุยมะอ้านี่นี่นีมากคชิไทยไงมากคสิจำไหเด็กปี๊ยผัว เออไอีตัวทอะไรัน่หนจไน่งๆาตนี้่กอนพ่ออเาเอ๊ะไมกู้อือนี่ๆน่ทางเขาทางเขาบ้านอไบ้านกาจิดะเฮ็ดบุตรคือคนหังายขึ้นช่วง่ไทยช่ไหมล่ะงามไดก็ายตัดเลยตัดหันแล้วชิบกีบเอ๊ยั่งตัดเอาตัดเอา

เอ่บดชอตเอ้คุปจักชอตหอมกทออคนลชอตเอ้กทผส้กเงินเอ้เงินมดมันก็มีชอตเองอยู่นะหันหันแลจื้อเมียนเด้อบาเด้อชอตอ้าวจมีารงามเด้พี่น้องสยงามมมาใช่โอ้พี่น้อง อุ้ยตัวนี้ตัวคนพ่อเอาหมูสานี่อันนี้ผลงานที่ห่าห้าวยางนี่ถุงนึงเต็มเต็มพี่น้องเลยมันมานมันพี่น้องมานอู้เห็นปะเต็มถุงเลยนี่แต่คนเต็มเติมถุงเต็มถุงเต็มตาถุงปักนิ่ใหญ่ถุงใหญ่เต็มเลยมันมานมันเลยมานมัน สีคนมันเป็นสีคนลาบปากลาบปากมาหนีิเห็ดปวงเดือนเก่ามาแล้วครับพี่น้องเลยมีแต่จุ๊บๆเห็ดปวงเดือนเก่าจุ๊บงาไข่กระพยูพี่น้องเลยเมทั่วห้าว่าเห็ดปวงเกิดเอ้าหอบใหญ่เลย มาละววันนี้ไปสาระคลิปนี้กับมีตรทินด้อพี่น้อร์วากติดตามเนี่ยพี่นอ้องเลยเิ็ดห้าม่พี่น,ออน้อนงหาเหตุคลิปบหน้อีกฝากติดตาเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย